ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม และตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ถึงร้อย sub แล้วนะครับ ขอขอบคุณมากเลยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่อยากเป็นทีมงานนะครับ ก็สามารถ add Skype มานะครับ แต่บางทีอาจจะไม่รับนะครับ ต้องรู้สถานการณ์ก่อนนะครับ คุณสมบัติก็จะมีอยู่นะครับ เดี๋ยว add Skype มาเดี๋ยวพูดเอานะครับ โอเคนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นแค่คำเป็นคำพูดเสียงๆนะครับ ซึ่งเราก็ได้แค่พูดอย่างเดียวนะครับ โอเค สำหรับ ท่านผู้ชมนะครับผมก็ขอขอบคุณในนาที่นี้เลยนะครับ ที่ทำให้ผมมาถึงร้อย subscribe นะครับ ซึ่งโอ้โหแบบ ภูมิใจนึกไม่ถึงเลยทีเดียวนะครับ โอ้สามสิบเจ็ดวิสามสิบแปดวิแล้ว โอเคครับ โอเค ไปรับชมคลิปกันเลยเลยครับปุ๊บ มิคุ cosplayer present อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับรายการ วี อาร์ พี จี นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft หนึ่งจุดหกจุด หนึ่งจุดหกจุดสี่ นะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาลุยลุยเหมืองครั้งที่สองนะครับ ซึ่งเราจะมาหาแร่ที่คนโง่ๆเดินมาแล้วไม่ขุดนะครับ มาดูกัน
คุยครับผม
เอา
แนะนำแนะนำก่อนแนะนำตัว
เรามาแนะนำตัวนะครับ คนแรกก็คือคุณฟิล์มนะครับ อุลตร้าแมนคนเดิม
ฮะไม่ใช่บอกว่าลูกไอรอนแมน
ลูกไอรอนแมน
เฮ้ยสลามบอตัวใหญ่เลยสลามเอ้ยสลามบอตัวกลาง
ไหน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 
นี่เหลือตัวสามตัวหนึ่ง
ว้ายว้าย
สอง สามเรียบร้อยได้สลามบอมาห้าอันเลย
ไปยิ้ม โอ้ไม่แบ่งอ่ะ เดี๋ยวรู้เลยอะครับ
เฮ้ยไปทางนี้ดีกว่ามืดๆชอบเว้ย
ใช่ครับ
ไหน
ไอ้ยตากล้องนำหลังดิเฮ้ย
นี่ไม่มีอะไร <laughs> แต่กลับบ้านแล้ว
กล้องตากล้องอยู่ไหน อ๋อเจอเหล็กแล้วที่ผมเผาไว้
ตากล้องจะต้องติดตามทั้งสองคนไม่ใช่เหรอวะ
นั่นไง
แต่นี่มันแยกทางครั้งละคน แล้วคุณจะกด W ทำอะไรเนี่ย
เผาเขาเจอทีวีผมกดผิด
เฮ้ย อย่ายิง ไปลงนรกสถานที่รักฉันจะลงโทษเธอ
เอ๊ะเอ๊ะ
จะจะลงโทษมึงเรียบร้อยครับคนรวยครับคนรวยตะเกียนครับ โอ้ยคุณเฟรมครับจะมาว่าลาวาเล่นเหรอครับ
ครับ เฮ้ยเสียง เสียงมันอยู่เอ้ยสวัสดี
เสียงอาเบะครับผม
เอ้ยเกือบตก
โอ้อุ้ยตก
ขอบคุณน้องที่รับลูกกระสุนแทนพี่
เอ๊ะ
เฮ้ย creeper
โอ้คิด
เออ เออสองครั้ง โอ้โห damage คูณสอง
Triple kill โอ้โหทางนี้มีทางแยกครับขวาตายซ้ายสลบเจอ lapis
โอ้โห
lapis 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 แล้วก็ทอง
โอ้
Yeah, let's go to the fun guys.
พี่ผมขอ lapis นะ
โอ้แบบ
น้องอย่าที
เฮ้ยขอ
พีดิ
ขอทองขอทองเย้
ไม่มีใครเอา lapis ใช่ไหม
เอา
โน่นเอา lapis ไหมพี่
เขาเอาเวลเอาเวล
นี่ขุดเพชรก่อนขุดเพชรก่อนเจอเพชรเป็นโหลเลย
เอา lapis พี่วีแบ่งผมบ้างดิ
ไหนวะโอ้ยทาน
เพชรสีดำน้อง
<laughs>
เพชรสีดำนามสกุลแม่ผมนะ จะพูดอะไรล่ะ
เอา อะไรกันเนาะขอเชิญติดติดติดใช่สีดำ <laughs> คนคนอะไรวะชื่ออย่างนั้นนะ
ไม่ได้ชื่อ
อ๋อนามสกุลอย่างนั้นนะ
คนใต้
นี่เจอเหมืองใหม่ครับผม
เอ้คนตายเหรอ
เฮ้ยพูดอย่างนี้เดี๋ยวรู้เลย
แล้วก็น้องบอกคนตายไงครับน้องบอกเงี้ย
โอ้คนใต้
เออว่ะ
ได้ยินว่าคนตายไงคนตายนามสกุลถั่วดำเอ้ยไม่ใช่ถั่วดำ
ตายตอนที่คนตัว
ล้อล้อเดี๋ยวล้อ เดี๋ยวรู้เลย
เอ้ยได้ล้อ
เออ ไม่ได้ร้อยนะจอร์ด
ไม่ได้พูดถึงน้องสักแอะเลย
เรียบร้อย
วิ
กลับบ้าน ตอนนี้เราจะหาแล้วเท่าที่หาได้แล้วพอต่อมารู้สึกว่าเหมือนมันไม่มีเราจะขุดเอาเองนะครับ
เราว่าเรา
นี่เหมือนจะไม่ได้ถ่าย
ผมว่าเราไปหาเหมืองดีกว่าไหมครับ
เฮ้ย
ก็หาสิครับ
ดีกว่ามา ดีกว่ามาทำเหมืองอะครับ
นี่ไงเจอแล้ว
เจออะไรวะ
ตันเอ้ยยังไม่ตันข้างบนมีอีก อีอีกำ
ไหน ไหนทีพีเเนี่ย
เฮ้ยตากล้องอย่าวาง
ตากล้องต้องนำครับเพราะว่าตากล้องจะได้เห็นก่อนใครครับ
ไม่ได้ตากล้องนำหลัง
ได
โอ้
้
ไปละ
ไปลงแล้วเลิกเธอที่รักฉันจะกินทานเธอ
โอ้
นี่มันนี่มันเราไปแย่งถ่านกันทำไมเนี่ย
น่ากลัว
ถ่านไม่ค่อยโอ้เราไปแย่งเหล็กกันทำไมเหล็กไม่มีอะไรหรอกครับไม่ต้องแย่งหรอกเหล็กกาก
ผมผมจะไปทำก่อครับผม
โอ้มันจะมา
ผมผม ผมพูดแล้วมันมีความหมายครับ กูว่ากูสำรวจดีกว่า พอตากล้องเดินไปปุ๊บไม่ตากล้องไม่แย่งก่อน ไอสัตว์ creeper ต้อนรับกูตูม
Hello guys
ทอดหมดครับ
ทานเอกโด
โอ้ยหิว
วิทานของดี เย่เวลจะยี่สิบแล้ว เย่เย็ดเค โอ้โหมืด
คุณฟิล์มครับคุณฟิล์มผมขอนอกเรื่องแป๊บนึงนะคุณฟิล์มครับ Garry's Mod ผมสนใจอ่ะเดี๋ยวผมจะไปซื้ออยู่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณเตรียมตัวไว้นะครับ
ไม่เตรียมครับพรุ่งนี้ต้องไปเรียนครับผม
ท่าน
อ้าว
ท่าน
มาอยู่เตรียมอนุบาลนะครับ
ท่าน ตากล้องครับผม ตากล้องครับ ขอทัชหน่อยได้ไหมครับ
ไม่มีทอส
มาเอากับผมสิครับมาเอากับผมสิครับ
เอากับผมสิ
ใช่มาเอากับผม
ครับ คัชคัช
คลัชอะไรคลัช
คัช
ใครใครคิดอะ
เอาไปเลยสามสิบอัน
คัช คัช รู้จักไหมคำว่าครัช
โกโก้ครัช
แล้วเขา
ใครใคร pickaxe บทบอกผมนะ
อ้ายโอ้ยนี่มันบ้านใครวะเนี่ยอยู่กันเต็มเลยอ้าย
เฮ้ยเจอเหมืองใหม่ขนมาทะลุเจอเหมือง โด
อุ้ยเล็ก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  ร้อยร้อยร้อย
นี่คือเหมืองค่ะ ไอสัตว์ creeper มาทำห้อง มาทำห้อง มาทำห้องตายซะ
เหล็กโอ้ยพี่บีเยอะเหล็ก
บอกแล้วเหมืองที่พี่เจอมันเยอะจริงๆอย่าทีพีนะครับพาทีพีแล้วตอนนี้ไม่ให้แล้ว
อะไรวะ
ครัช
เกี่ยวอะไรกับคาร์ช
ครัช
ฟัส
ตากล้องนำเลยตรงเนี้ยตากล้องนำเลย
ฟัส
ที่
เสียว
ต้องตาย
เสียวเสียว
บางคนอาจจะ
เสียวไข่เหรอ
ใส่เขียวเฮ้ยเหล็ก
เออเจอเหมืองอีกแล้ว
เอ้านี่เราทะลุเจอกันเหรอเนี่ย เมื่อเมื่อกี้เห็น
ไหน
เฮ้ยไปหาน้องดีกว่า
เมื่อเมื่อกี้เห็นน้องหน้าหมูอยู่
น้องเจอเหมืองเหรอจ๊ะ
จ้ะขุดทานอยู่กูว่าแล้วเจอเต็มเต็ม
เจออะไร
ทาน
โอ้เจอเหมืองจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
เพชร
เจอเพชรแล้วเว้ยเจอเพชรแล้ววู้บึ้งที่ในเหมืองนี้โคตรชอบอ่ะเพชรโคตรเยอะอ่ะ
อุ้ย ไหนวะไหนวะกูทีวีไปไอ้สัส
ปิ้ง มาแล้ว หนอเพชรสีดำ
กูอดเลยสัตว์เอ้ย
เฮ้ยไปคนละทางกันไหมมีทั้งสามรู
กูเหล็กอีเหล็ก กูเหล็กมูลค่าของเหล็กเนอะ หนูเจอรู้จักมูลค่าของเหล็กไม่เจอแล้วแม่ก็ขุดมาทะลุแล้วแม่ก็เจออีกทาง
กล้อง
แล้วกูก็เจอเหล็กแล้วไอ้สัตว์อีต้อสีส้มแล้วอ่ะ
แอะตาย
อีพี่วีผมไอ้เต้าผมขีดสีส้มแล้ว
พี่ก็เหมือน
มาเอากับพี่ไหมอะ
อะไรอีกแล้ว
ไอเนี่ย
ไอ้ชาไอ้เต้าเพชร
pickaxe pickaxe เหล็กไอ
ไอ้
pickaxe
โอ้ยโอ้ยโกรธดีนะมาไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยซอมบี้สองตัวใครสนเอาเวลไหมไม่มีผมโด
นี่เหล็กเหล็ก โดไปเลย
มา
หมดแล้วยังดีกว่า
อืม อืม ตายตายตาย
อุ้ยค้างคาวตายซะค้างคาวค้างคาวตายเรียบร้อย
แบทแมน I am Batman
นิทาน
ไอ้สีอย่างนี้คือเหล็กนะคะ สีดำๆอย่างแบบว่ามันเป็น chocolate chip นะครับเออคือเพชรสีดำอย่างเงี้ยมันคือถ่านนะครับ
ไม่มันคือช็อกโกแลตแชปต่างหากล่ะ
<laughs> chocolate chip ครับ chocolate chip
ในอีสุดน้ำลายงูเลย เห็นน้ำลาย
นี่คือเหมืองอีอีกรรมนะ
เหมือนอีอีกรรมเหมือนอีอีกรรม
อุ้ย
โอ้โห
เหรอ
เทพเจ้าเพชร
อีกแล้วเหรอ
สีดำ
ขอมั่งสิขอขุดมั่ง
สีดำ สีดำ
เนี่ยโคตร
ไม่มีไม่มีทอสอีกแล้ว
ไม่ให้แล้วไม่ให้แล้วไม่เอาไม้ลงมาอีก
มีไม้ไหมล่ะมีไม้มาไหมล่ะไม้
มีแต่ไม่ให้มีแต่ไม่ให้
เฮ้ยมันเป็นคนไฟ
เสกไม้ก็ได้
เอาเสกพี่วีเสกจับแบนแล้วป่ะ
แบนนะแบนนะเสกแบนเสกแบนเพราะว่ากฎนี้ดำเนินตั้งแต่เปิดเซิร์ฟแล้ว
พี่วีขอไม้หน่อย
ไม่มีไม่ได้เอามาเอ้ยเอามาเนี่ยว่ะ
เรื่อง
โหว่าจะโกหกน้องแต่โกหกไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านผู้ชมเห็น
อีอีกรรม
ผู้ชมเห็นเอ้ยไอ้นี่มันเอามานี่ว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันนี่ทอดไอเดี๋ยวมันนี่เดี๋ยวมันนี่อู้
ท่านท่านวีครับ
รู้สึกจะได้ยินเสียงครีเวอร์เจอเห็นน้ำตาลเจอเห็นน้ำตาล
ตูมนี่เดินมาไม่ตายเว้ยดูโดโดดีโดโดย
เห็นน้ำตาลเห็นน้ำตาล
ท่านวีครับขอทอชไอ้ยขอไม้หน่อยครับ
โดยโดยโด ไม่มี
ครับ
เฮ้ยเสียง
ไม่มีครัช เอาถึงกับเงียบกันเลยทีเดียวนะว้า
อู้สลาตัวสลาตัวสลาตัวกลาง
ว อย่าพึ่งพังอย่าพึ่งพังมาพังอะไรกันตรงนี้ใครมี pickaxe
เย้เจอสลาตัวกลางเรียบร้อย
ผมมี pickaxe ผมมี pickaxe มี pickaxe pickaxe ธรรมดา pickaxe หิน
ขอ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 
พี่วีขอไม้หน่อย
ขอหน่อย thank you น้องโอ้โหน้องเตรียมมาเยอะเนี่ย
อ่ะ เยอะนะ
โหน้องนี่ถือว่าเป็นคนที่แบบขอไม้หน่อยอ๋อน้องที่พี่มาดิครัช
จำได้ดิครัช
เดี๋ยวจะฆ่าทิ้งเลยครัช
อ้าว <laughs> ดูก่อน เย้เบลยี่สิบเอ็ดแล้วนะ
น้องโด้งี้ที่พี่ให้ไม้แล้ว
นะพี่นั้นเอาถ่านไปเลยชุดหนึ่ง
มาแย่งฐานพี่โอ้
เฮ้ยถ่านพี่ขอถ่านพี่ขอชุดหนึ่ง
อ่ะอ่ะ โดไปเรียบร้อย พี่วีขอไม้หน่อยเหอะพี่ฟิล์มก็ได้
ยังไม่เห็นได้ถ่านเลยอะ แล้วถ่านชุดหนึ่งอะถ่านชุดหนึ่งยังไม่ได้เลย เอา
ไม่
ก็ไม่ต้องเอาไม้
เนี่ยถ่านเนี่ยถ่าน
อยากได้ฐานชุดหนึ่งอะ
พี่ พี่ฟิล์มขอทานละไอ้ยขอไม้หน่อย <laughs>
งอนงอน อ่ามามาอย่าพี่ให้มา
เอ๊ะเอ้า อย่าดูอาหารขึ้น
เอาป่ะเนี่ยไม่เอานะอ่าให้แค่นี้ป่ะ
เอาหมดเอ้า
เอ้ยของพี่หมดเลยเอ้ยเกือบหมดตัว
อะไรพี่ ดูให้โอ้โห เย่ทำทอดได้เยอะเบยได้กองได้กองสี่สิบแปด
ปัญหาคือทางกลับจะกลับยังไง home ก็ home ไม่ได้
ก็คิวไงครับ
เออว่ะคิว
อย่าเกรียนดิอย่าเกรียนดิ
เอา
ต้องหาทางกลับให้เจอ
เอาแต่เซอร์ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าห้ามห้ามคิวอ่ะ
ไม่ได้ห้ามคิวไม่ใช่ ก็เราก็แค่ทับทับคิวก็
โอเคโอเค
เออ
จบแล้ว
เย่เจอฐานเวลาทับคิวนี่จะเกิดแถวแถวหมู่บ้านเนาะ
อืมเพราะว่าหมู่บ้านสร้างตรงนั้นพอดี
หมู่บ้านเรา อืม เดี๋ยวว่าจะ
ชุบ
เย่เจอฐานเวลยี่สิบสองแล้ว เดี๋ยวว่าจะเอ็นเอ็นชาร์จอีกต่อเพชเพชเพช อยากได้ละมุนว่ะ ซิงทอชน่ะ อยากได้ชิงอยากได้เป็นซิงทอช รับรองจะขดแม่งให้เป็นโปรเทคเลยสัตว์เอ้ย โอ้ อือสำรวจเหมืองต่อ โด ไม่มีเหมืองแล้วเหรอวะหรือว่ากวดทับอยู่ นั่นไง
ส่วนใหญ่ gravel นะครับ gravel มาจากนำพาไปสู่เหมืองเพราะว่ามันจะทับเหมืองตลอดอ่ะ เคยปะครับเวลาเข้าเหมืองทุกทีมันชอบเจอ gravel อ่ะ เอ้ยเอ้ยไฟไหม้
แล้ว กาเวลมันสามารถเอาไปตกแต่ง เป็นบ้า
What are you doing นี่พี่ตายตรงนี้พอดีเลยเนี่ย เนี่ยพี่ตายตรงเนี้ยพี่ตายตรงเนี้ย เออ
เนี่ยเหรอ ดีนี่เกาะเหล็กอีก
อ้อยเอ้ยไม่อึดกูไม่อึด
<laughs> ดูฐานครับ ไม่ให้ท่านวีขุดครับ
โอ้ขวาร้ายซ้ายดีครับเราไปขวาครับ โอ้ขวา
เขาไม่ขวาซ้ายขวาสำเร็จ
ขวาขวาร้าย <laughs> ขวาร้ายจริงด้วยไปดูดิ ตันขวาตัน
ฮะ เฮ้ยอะไรผมเอาซ้ายพี่เอาขวาพี่ไปทำเหมืองดิ
น้องไปดูขวาเออแหลกพี่ไปดูขวาเราไปดูโอ้โหขวาร้ายซ้ายเร็วพอๆกันเลย
ไงอะ โอ
เฮ้ยน้องถ้าน้องโดงั้นพี่แบนนะ
้ โหพี่อะงกแหละ
เอาน้องไหนน้องบอกน้องรวยอ่ะ พี่ยังไม่
ใครรวย
ดูพี่ดิพี่ยังไม่
ห้าร้อยห้าร้อยบาทนี้ผมใช้โกลเด้นแอปเปิลกินเป็นอาหารแล้ว
พี่วีน้องด่าพี่อะน้องมันด่าพี่วีอะ
ว่า
อ่ะใครรวยก็คุยอะไร
ด่าว่าอะไร <laughs> อะไรใครรู้จะควรอะไรพูดตรงไหนวะ
อ่ะก็เมื่อกี้ไงพี่วีบอกว่าน้องรวยแล้วน้องก็บอกใครรวย
<laughs>
อี creeper มาระเบิดกับข้าหน่อย ตูม
ไม่ได้ยินเสียง
ไกลๆผมนังตึมอะ
ขอขอ ใครกดทีวีวะ
รีบขุดโคโคนะครับนี่มีโคเยอะแล้วอ่ะ
นี่คนมันหลอด
งั้นผมขอทับคิวขึ้นไปบ้านก่อนนะ
เอ๊ะไม่ต้องทำคิวนะครับ
เออ
นี่ครับวิธีวิธีประหารชีวิตครับนั่นคือไม่ในกองเพลิงครับ อุ้ยเกาะโอ้โหเกาะเหล็กแป๊บเดียวครึ่งหลอดแล้วอะโอ้โห
ก็เล่นซะอย่างเงี้ยทับคิวดีกว่าทับคิวเกาะมันไม่พังไม่ใช่เหรอ
เออ
โอ้ยแลกทำไมแลกจุงเบย
ไม่แหลกเลย
เสียงคนเดิน ทำอะไร
เย้โด โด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 ฟาร์มโดออยดีกว่าเรียบร้อยโดออย แล้วก็กลับไป
พี่วีน้องโดอ้อยพี่
รู้สึกเริ่มได้รู้สึกเริ่มได้เสียงเสียงพัดลมแล้วครับ
ออยครับ
ไม่ใช่ของผมอันนี้ไม่ใช่ของผมจริง
มันมันเริ่มเหมือนไอ้สี่แล้ว
เดี๋ยวดูให้
งั้นเรามาเดินอยู่ตรงนี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชม
ไม่ใช่ไอสลี
โอ้ยตก
ไม่ใช่ไอสลี
อ๋อทางนี้เราเคยมากันแล้วนี่ว่า โอ้ยนี่ไงเคยมาแล้วจริงๆด้วยครับกลับปอเลยเออ
อ๋อ โยเก็บถ่านเก็บ redstone เก็บโยได้ slime ball มาเยอะเบย ได้ slime ball มาสิบสอง
ผมยังไม่ใส่ชุดเกราะนะจนกว่าเดี๋ยวผมผมกลับเนี่ยผมกลับคราวนี้อาจจะใส่แน่เลยได้เหล็กสี่สิบอันนะครับ
ผมได้เลขสามสิบเก้าอันครับได้ทองหกครับ
เสียใจครับ ผมได้ห้าสิบกว่าครับผมได้ห้าสิบกว่าครับเหล็ก
เสียใจครับไม่ได้เจอเพชรครับ
เสียใจครับเมื่อไหร่น้องจะเอาลาพิสลาซูลอยมาให้พี่ครับ
ไม่ครับ อะไรใครแหลกมันครับ
เค เผาบ้านแม่ง เอาคืนมาลาพิสกูมาโด
มันเผาบ้านไม่ได้ใช่ไหมหรอไม่ใช่หรอบ้านน้องเผาไม่ได้
น้องให้ลาพิสพี่นะโอเค
เฮ้ย
เอามาแล้ว
เฮ้ยตก
เอามา
อ้าว ไม่แต่เออได้
ถ้าเกิดถ้า ถ้าเกิดน้องคลิกแล้วเขาจะเอามาให้ยังไงอะคลิก
ไปเอามา ก็เขาเอาของผมไปก่อนอะ
เออได้
พี่วีเล่นเกมอะไรอยู่
ได้ ได้เอาไปเลยพี่ขอก้อนเดียว ตกแต่งบ้านซามูไร
พี่วีเล่นไหมครับเหรอ
ก็เล่นไมค์ครับอะ
อ่าตอนอาคลิปอาคลิปอยู่ครับ
มาแล้วมาแล้ว
ก็เพิ่งอัดคลิปตอนอัดคลิปแนะนำบ้าน
และเอส โอ เอส อยู่ในเซิร์ฟป่ะพี่ไอ เอส โอ เอส
แบนไปมันไปแล้ว
ไอเอสโอเอคือใครมันคือไอคนเกียร์นะครับอยู่ๆมันก็มาเนี่ย มาไม่มี โอ พี นะ
แบนมันไปแล้วสองตัว
โอ้ย โดโดโด
A S O S เป็นตัวเลข
หมาใครเนี่ยหน้าข้างจริง
เราว่าไป มาพี่จูเนียร์
อ๋ออันนี้คือน้องติวใช่ไหมเนี่ย
น้องน้องตูเลยน้องติ๋ว
ใช่ป่ะนะ เอ้า
น้อง
ผมไม่ใช่
ตกลง
ติว
ชื่อติวผมชื่อติว
เห็นมอง
ติวเตอร์
ก็พี่ขอเรียกว่าติวเตอร์เลย
ติวเตอร์ติวเตอร์
น้องติว
กัน
ผมเรียกติวเลยน้องติวถ้าเกิดจะขุดเหมืองระวังขุดไปทะลุบ้านพี่นะ
นานิฮายิ โอ
ใครว่างจะไปตัดไม้กับผมบ้างเนี่ยเฮ้ยใครใส่ก่ออยู่
โอ้
ติว
ตรงนู้น
ยโอ้ยโอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงครับ
น้องติวเหรอ น้องติวโดฟาร์มน้องติวโดฟาร์มแจ้งตำรวจจับพี่วอไม่ใช่
ติวขออันนี้ได้ไหมกอดทองจะพังขอนะกอดทอง
น้องติวโดฟาร์มน้องติวโดฟาร์ม
เอาไปเลย
จะพัง
เอาไปเลยเอาไปเลย
แย่
เออใครเออ
ต้องเอชาร์จ
โอเคโอเคครับโอเคครับโอเคโอ้ยแหลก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 มากเลย
เอชาร์จเวล
เอ้ย
กับ
นั่นทำไมเอชาร์จระดับมัน
ครับ
โอเคครับกลับมากันแล้วนะครับเมื่อกี้แหลกจริงๆครับเพราะว่าคลิปเต็มไดนะครับ เออคลิปนี่
ของพี่กากกับถุยครับ
เฮ้ยเจอเหมือง
เฮ้ยโอ้ยตก
อุ้ย
เออจะตายแล้วเลือดเหลือครึ่งหลอดอ่ะข้างบนมี creeper ตัวหนึ่งอ่ะ
อู้กันอาวุธไกลกับ อู
เดี๋ยวจะผ้มจัดการให้พี่วี
enchant เวลสองได้
มันลงไปข้างล่างแล้วน้อง
พี่วี
อ้า
พี่วีผม enchant ได้ของดี
พวกเราจะไปนรกตอนไหนเดี๋ยวผมเตรียมให้นรก
พี่วีผม enchant ได้ของดี
โอเค อะไร
enchant ใช้ไปแค่เวลสองเวลได้หนามหนึ่ง กันธนูสอง
เอ๊ะจะตายเออ no
นี้ใช้กอดทองครับคนรวยแล้วถุย
กอดทองนะของเรานั่นน่ะแกเอาไปอ่ะ
โคตรจน ใช่แล้วก็เราก็ไป enchant เวลสองเอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะหาเสบียงให้ทุกคนนะตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรเรามีแล้ว
เดี๋ยวทุกคนมีเยอะแล้วไม่ต้อง
เออ ถ้าใครไม่เอาก็ไม่ต้องเอาครับ
เดี๋ยวทุกคน
เรามีสามสิบห้าอันแล้ว
พี่วีเอาไหม
เอาดิครับ ของฟรีพี่ไม่เอาได้ไงล่ะของฟรีอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยกามดาบ
ของฟรีที่เฟรช
ของวี diamond พี่วีก็ได้ของฟรีไปแล้วนะพูดตามตรง
เออ พี่วีเขาจนครับ
จนผมเลยให้ diamond ไปสามลูก
เจ้าของเมืองนี่นะ
เออ
ก็มาก็มัน้ก็มันมาให้กันเองอ่ะ
โอ
ก็
ของกะโอ้เพชรเก้าเม็ดนาโดถุย
ก็เห็น ก็ก็เห็นก็เห็นเขาบอกว่าเขาแจกก็เลยไปเอาไงคนคนอะไรครับแจกแล้วไม่เอา
พี่วีขอเพเพเพวีคลัช
ฮะ
ผมแจกให้เฉพาะพี่วีคนเดียวเท่านั้น
ขอเพชรขอเพชรได้ไหมสัก
ไม่ได้เอ้าก็น้องน้องให้มาพี่ก็ไม่ให้อะหรอกกลับหรอก
ทะเลาะกันอีก
ผมผมไม่ได้ถาม
น้ำฝนตกฝนตกอย่าปิดฝน
ผมจะไปทำเอนต่อแล้วก็ไปเอนชาร์จ
ผมว่าปิดฝนเถอะเดี๋ยวฟ้าฟ้าแลบอีก
ฟ้าแลบเลยฟ้าผ่าเลย
เฮ้ยพี่ เมื่อเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะซ่อมไอ้ข้างบนเนี่ย
กฎ กฎกฎของบ้านผมคือจะ enchant ต้องจ่ายเพชรหนึ่งก้อน
ปิดฝนเถอะปิดฝนเถอะขอร้องใครมีทูมานี่ปิดฝน
จะจะ enchant enchant ไม่มีถูกมันนี่ item ครับมีแต่หนึ่งจุดสอง
ก็
จบ
ถ้าไม่ถ้าไม่มีก็พิมพ์ปิดเอา
แกแกเอา
รำคาญ
แกเอา diamond เราไปแล้วสองชุดที่ไปทำที่ enchant แกเอาไปแล้วสองอัน
เออว่ะ
โอเคนะครับ วิธีการประหยัดเนื้อที่ของฐานทำอย่างนี้นะครับ ดูนะ ทำฐานเป็นบล็อกเอานะครับ
เออ กฎของที่เวลาจะ enchant คือจ่ายเพชรหนึ่งก้อนจะ enchant ได้ทุกครั้งกี่ครั้งได้ก็ไม่ได้ว่า
ไอ
โจ
คุณติวได้จ่าย
ไอ ไอไอไอ
ติวได้จ่าย
โจเลพี่
เลือก
คุณติวจ่ายเพชรไปสามก้อนเป็นแทนค่าอิตอ
พี่พี
แล้วคุณ VRPG ไม่ได้จ่าย
เพราะว่าผมไม่อยาก enchant อะไรเลย
ไม่ enchant แล้วคุณไป enchant ทับ
ดาบดาบ enchant นี่ผมให้ฟรีเลยนะ
แล้วแต่ครับ
ขอ
แล้วแต่ครับ
ขอ ขอ
<laughs> ได้เพชรได้เพชรไปยังไม่พออีกเหรอ
ขอ
ใคร
ป่าป่าป่า
ไอ้หยัง
ทีวี ฮะ
ไอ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 ดาบ
ไม่ใช่
diamond นี่มันให้พี่วีนานแล้วโคตรนานแสนนาน
นะแล้ว
ตามนี้เหรอ
ดาบ diamond นี้นะครับต้องขอขอบคุณน้องอันแสนใจดีนะครับ ที่เอามาให้ผมนะครับ
ผมเจอหนังวัวใครเอามั่งอ่ะ
หอ
พี่วีผมอยากไป
ผมเอา
จะไปทำที่ enchant
นรกอ่ะ
ไม่เอาพี่เอา
ผมเอา
พี่วีเดี๋ยวผมไปเตรียมนรกกันนะ
ผมจะไปทำที่ enchant เวลสามสิบ
โอเคครับท่านผู้ชมงั้นก็ขอจบนะครับ เพราะว่าเราเผาแล้ว
อี อีอีกรรมลาก่อนอีอีกรรม
โอเคครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ
ไปก่อนจูบุจูบุคิโยมิทุย
อะไรนะ
อีอีกรรม
โอเคครับ เออ บ๊ายบาย จุหมูจุหมูครับ
คูบิคูบิทุย
<laughs>